น้องเตยครับ ช่วยบอกข้อดีของการมาซื้อรถกับเมืองชลยูสคาร์หน่อยครับว่าทำไมเราต้องซื้อรถกับเมืองชลยูสคาร์
ได้เลยค่ะพี่ก้อง ข้อแรกนะคะ รถของร้านเราเนี่ยเป็นรถยนต์เกรด A ค่ะพี่รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่ากอไม้มาแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ รถของที่ร้านเรามีการตรวจสภาพรถยนต์จากบริษัทที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลด้วยค่ะ แล้วก็ข้อ 2 นะคะพี่รอผลอนุมัติไม่นานเลยค่ะ เอกสารครบนะคะ รอผลอนุมัติภายใน 1 ชั่วโมง สามารถรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ ข้อ 3 นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะคะ ก็สามารถออกรถกับเรา MC Used Car ได้แล้วค่ะ เพราะเรานะคะมีบริการนะคะทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลย ลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ข้อ 4 นะคะ ทีมขายของเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์นะคะ ในการขายเป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือว่าให้คำปรึกษาลูกค้าในการออกรถ สามารถช่วยดันเคสให้ลูกค้าได้รับรถแน่นอนค่ะ ข้อ 5 นะคะ รถของร้านเราเนี่ยมีการรับประกันเครื่องยนต์ เกียร์แล้วก็กล่อง ECU ให้ด้วยและยังไม่พอค่ะ เรายังมีการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทย 1 ปีเต็มให้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่ สามารถมั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถของร้านเราเนี่ยมีคุณภาพแน่นอน และสำหรับใครนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถยนต์มือสองเดือนตุลาคมนี้นะคะ ร้านเรามีโปรโมชั่นจองรถเพียง 9 บาทเท่านั้นค่ะ และลุ้นรับเงินกลับบ้านถึง 30,000 บาทรีบๆกันเลยนะคะ